สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับพี่อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่ะมามามาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะองค์นี้นะครับอ่า ที่พี่ๆ เอฟ ซี ลูกค้าทุกท่าน เห็นอยู่หน้าตอนนี้นะครับคือพระร่วงนะครับเป็นพระร่วงยืนนะครับเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับพี่ๆนะอ่าต้องบอกว่าองค์นี้นะครับเป็นพระร่วงที่มี ไขนะครับไขกรุขึ้นเต็มหมดเลยนะพี่นะเป็นไขกรุขึ้นเต็มหมดเลยนะครับอ่านะครับเนี่ยไขเนี่ยมันๆเลยนะพี่นะพระองค์นี้เดิมทีเขาเลี่ยมพลาสติกไว้นะพี่นะเดิมทีเขาเลี่ยมพลาสติกหุ้มนะครับเขาเลี่ยมพลาสติกหุ้มนะครับเนี่ย จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่นูนแล้วแผ่นพลาสติกนะครับเขากดไขเห็นไหม เงาเลยนะเงามันเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม ผมแกะออกนะพี่นะผมแกะออกนะครับอ่าเพื่อพี่ๆ เอฟ ซี นะครับลูกค้าทุกท่านจะได้ อ่าดูได้ชัดเจนนะครับดูความคมดูอ่าคาบไขดูพิมพ์ทรงได้ชัดเจนนะครับพี่พระองค์นี้นะครับเป็นพระที่สมบูรณ์นะครับเป็นพระที่สมบูรณ์ไม่หักนะพี่นะเป็นพระที่ไม่หักไม่บิดไม่ แตกไม่ร้าวนะไม่กระเทาะนะพี่นะอ่า เพียงแค่ว่าพระองค์นี้นะครับเขาเป็น เขาขึ้นไขคุมทั้งองค์นะพี่นะเนี่ยไขพวกเนี้ย บ่งบอกให้รู้เลยว่านี่คือกรุแน่นอนนะครับเขามีไขกรุเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม ขาวๆเนี่ยเป็นเนี่ยมันๆเนี่ยเห็นไหม พวกส่วนนูนๆแบบนี้เขาโดนอ่าพวกพลาสติกกดนะพี่นะ เห็นไหมนิ้วมงนิ้วมือเนี่ยคมชัดลึกเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม นิ้วมือคมชัดลึกนะครับนิ้วมือคมชัดลึกเห็นไหมครับโอ้โหนี่ดูความคมนี่พี่ดูความสมบูรณ์นะครับดูความสมบูรณ์อ่าเห็นไหมนี่ แขนนะครับนี่ ไหมแขนพาดลงมานะครับพวกเส้น ผ้าต่างๆนะครับนี่คมชัดลึกเห็นไหมครับนี่ คมชัดลึกนะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับสนิมแดงนี่ต้องบอกว่าโดนไขคลุมไปหมดแล้วนะพี่นะโดนไขคลุมไปหมดแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่ๆนะพระร่วงเขาก็จะมีเนื้อตะกั่วนะครับอ่าองค์นี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่สวยๆแบบคาบกรุแบบนี้เลยพี่คาบไขขึ้นเต็มเลยไหม แน่นตึ๊บนะพี่นะแน่นเลยนะพี่นะแน่นเลยนะครับเห็นไหม ไหมแน่นเลยนะครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย อ่าเนี่ยพวกเนี้ยไขนะครับพวกนี้อันนี้เป็นดินนะพี่นะ อ่าเห็นไหมครับนี่ โอ้โหนี่ เห็นไหมครับ เห็นไข่ไหมพี่ เนี่ยมันๆเนี่ยคราบไข่ขึ้นเต็มหมดเลยนะคราบไข่กรุนะพี่นะคราบไข่กรุนะเห็นไหมครับ อ่าแล้วดูด้านหลังนะครับพี่ๆด้านหลังเห็นไหมครับนี่หลังหลังรางปืนนะพี่นะรางปืนเนี่ย เราจะดูง่ายๆเลยพี่รางปืนเนี่ยเขาจะเป็นร่องแบบสุดเลยนะครับพี่นะร่องจากตรงนี้นะครับวิ่งมาแล้วก็สุดด้านล่างเลยนะพี่นะไม่ไม่ได้วิ่งมาแล้วมาสุดแค่นี้ไม่ใช่นะพี่นะต้องวิ่งมาแล้วสุดสุดทะลุเลยนะครับทะลุลงมาข้างล่างเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหม อ่านี่สนิมแดงยังขึ้นนิดนึงนะครับปลายๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ดูความเก่าดู ความสมบูรณ์นะพี่นะองค์นี้ผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยครับพี่ๆเห็นไหมครับ ดูความคมดูความสวยงามนะพี่นะเห็นไหม พระเนี่ย ไม่สึกเลยนะพี่นะเพียงแค่ว่าหน้าตาเนี่ย อ่าเขาโดนไขนะครับนะเขาโดนไขคลุมนะพี่นะเห็นไหมยังเห็นจมูกเห็นไหมจมูกยังมีเห็นไหม เนี่ยมุมปากยังเห็นเลยนะพี่นะ เนี่ยจมูกยังเห็นเลยพี่เนี่ย เพียงแค่ว่าพระเนี่ยด้านหน้าเขาเนี่ยโดนไขเนี่ยคลุมทั้งองค์นะพี่นะคลุม ก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะพี่แต่พระนี่ไม่สึกไม่กร่อนนะพี่นะเห็นไหมครับ อ่าองค์นี้เอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะอ่ะผมให้พี่ๆได้ดูพิมพ์ทรงนะครับได้ดูพิมพ์ทรงโหแบบนี้หายากนะพี่นะแล้วพระมีคราบไขแบบนี้พี่บอกเลยบอกเลยนะครับกับราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนี่คุ้มเกินคุ้มพี่คุ้มเกินคุ้มจริงๆคุ้มเกินคุ้มจริงๆนะครับพี่ๆนะเห็นไหม อ่าเนี่ยด้านข้างนะครับด้านข้าง เห็นไหมอ่าเนี่ยด้านข้างนะครับพี่ๆนะ ดูพิมพ์ทรงนะครับพี่ๆดูพิมพ์ทรงนะครับนี่สวยสง่างามเลยนะครับสวยสง่างามจริงๆนะครับพี่ๆนะอ่า ก็องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ